ที่คล้ายๆควาย ซึ่งก็มีคุณลักษณะคล้ายๆควาย ผมย้อนไปถึงคำว่าสัตตานังเหมือนกัน พระองค์แค่บัญญัติว่าคำว่าสัตตานัง
แต่แล้ว
คำว่าสัตตานังซึ่งเขามีคุณสมบัติ จริงๆแล้ว ในในในบุคคลเขาเรียกว่าเราเข้าสู่การบุคคลว่าบุคคล ที่ โลกใบนี้เขาจะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนิพพานฝั่งฝั่งอสังขตธรรมฝั่งอสังขตธาตุ แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งสังขตธรรม สังขตธาตุ สังขตธาตุที่พระองค์ได้แสดงว่ามีแค่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเท่านั้นที่อยู่ฝั่ง ปรุงแต่ง แต่ว่าสัตตนังมาจากไหน ก็มาจากคำบัญญัติ ที่ ที่บุคคลก็มีขันธ์ห้านั่นแหละ ก็เรียกขันธ์ห้าห้าขันธ์เนี่ยมันไม่มันหนีจากขันธ์ห้าไปไม่ได้แล้ว ก็เลย มีความพึงพอใจความพึงพอใจนี่เป็นเวทนาขันธ์ มีความฉันทะก็เป็นเวทนาขันธ์ อารมณ์ แล้วก็ตัณหาก็เป็นสังขารขันธ์ นันทิแรงต่างมีความเพลิดเพลิน อะไรต่างๆมันรวมอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นในขันธ์นั่นแหละ ห้าประการ บุคคลที่มีลักษณะอย่างเงี้ย พระองค์ก็เลยบัญญัติออกมาว่าสัตตานัง ผมมีความเข้าใจอย่างนี้นะเหมือนเรียก วายวินัยอ่ะ ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างนั้นอ่ะ ก็เลย ต้องเหนือขันธ์ห้าไม่มีนะ ถ้าจะมาอยู่ฝั่ง สังขตธรรมสังขตธาตุ ก็ไม่รู้ก็ ก็ ก็ผมผมผมว่ามันไม่มีนอกเหนือจากขันธ์ห้าแล้วนอกจากฝั่งที่ ไม่มีขันธ์ห้าคือนิพพานไอ้ประมาณนี้ครับ
อาจารย์บุญทำไมทำไมคิดว่าสังขารไอ้ตันตัณหาเป็นสังขารขันธ์ ทำไมเวลาเราอ่านอย่างปฏิจจะเนี่ย นามรูปก็ส่วนนามรูปใช่ไหมครับ แล้วก็แยกวิญญาณก็แยกจบไปแล้ว แต่ทำไม จับ ตัณหาไปอยู่ในสังขารขันธ์ ซึ่งพระองค์ก็บอกอยู่แล้วว่า มีความยินดีพอใจเห็นไหมครับนั่นคือสังขารในขันธ์ทั้งห้า นั่นก็จับความยินดีพอใจความอยากในไปอยู่ในขันธ์ห้าอีกเนี่ยผมก็ยังงงว่า คุณคุณบุญเอามาจากไหนตรงเนี้ยพระองค์ไม่เคยตัดไว้ว่า สังขารขันธ์น่ะคือตัณหาไง ผม
คือคือสังเกต
เอามาจาก
สังเกตเวลาเกิดเวลาสังเกตเวลาเกิดผัสสะไหม
<laughs> ไม่รู้
ไอเวลาเกิดผัสสะ เขาจะมีอยู่สามตัวที่เกิด พร้อมๆกันหรือใกล้เคียงกัน ไอตัวสังขารขันธ์เนี่ยมันจะมันจะไปแสดง ในปฏิจจสมุปบาทเขาเขาเขาจะใช้สาม